คุยข้ามโลกกับ VOA Thai คุยเรื่องรอบโลกให้เกี่ยวกับเรา
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังกลับมาพบกันกับรายการคุยข้ามโลกนะคะ วันนี้ก็อยู่กับมิ้นท์ วัสมนอุจรินค่ะ
และป้อเยี่ยมยุทธสุทธิฉายาครับ
ค่ะ วันนี้ก็ตามชื่อของ episode นี้เลยเนาะที่ตั้งชื่อไว้ เราก็จะมาพูดถึงกาแฟกันปอนี่กินกาแฟแบบว่าบ่อยไหมคะ แบบว่ามี pattern ในการกินยังไงบ้าง
โอ้ ครับ บ้าคลั่งครับผมกินเป็นประจำครับ
<laughs>
ถ้าให้อาบได้ก่อนออกจากบ้านตอนเช้าก็จะอาบกาแฟ <laughs> คือไม่ได้ติดถึงขั้นว่าถ้าไม่ได้กินแล้วก็จะลงแดงอะไรอย่างนั้นนะครับแต่ว่าถ้าเริ่มต้นวันโดยไม่มีกาแฟแล้วก็จะรู้สึกว่ามันมืดมนผิดปกติเนาะรู้สึกว่ายังไม่ตื่นดีอะไรเงี้ยมองมันก็จะปวดหัวนะครับ นี่ไม่รู้ <laughs> อันนี้ไม่รู้เรียกว่าติดหรือยัง <laughs> แล้วพี่มินได้กินไหมครับ
ไม่ได้กินเลยแล้วแบบ ค่อนข้างแปลกเพราะว่าเข้าใจว่าแบบพวกเราแบบส่วนใหญ่แบบทุกคนก็กินกาแฟกันแต่ว่าส่วนตัวคือไม่ได้กินค่ะแต่ว่าชอบกลิ่นกาแฟเขานะคือถึงจะไม่ได้กินเนี่ยแต่ก็ชอบกลิ่นแบบเวลาอยู่ในเครื่องสำอางหรือว่าสครับกาแฟอะไรอย่างเงี้ยก็ชอบค่ะ
คือบริโภคกาแฟในรูปแบบอื่น
ประมาณนั้นไม่ได้กินเรามาขัดตัวแทน
<laughs> ครับ คืออย่างนี้ครับคุณผู้ฟังคือเราชวนคุยกันเรื่องนี้เพราะว่า29กันยายนเนี่ยมันจะเป็นวันกาแฟแห่งชาติของอเมริกาเนาะคือมันไม่ใช่วาระแห่งชาติเลยแต่ว่ามันตั้งกันเองอะแล้วก็1ตุลาคมเนี่ยก็เป็นวันกาแฟสากลนะฮะยังไงก็ตามนะครับต่อให้เรารับรู้หรือไม่ว่ามันมีวันนี้เนี่ยแต่ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่ากาแฟก็เป็นเครื่องดื่มที่หลายคนขาดไม่ได้ในแต่ละวันนะฮะผมก็เช่นกัน แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะไม่ได้คุยว่ากาแฟเนี่ยมีกี่แบบเครื่องดื่มแต่ละชนิดมันชงต่างกันยังไงเอสเปรสโซ่คาปูชิโน่อะไรอย่างนั้น
อาปริก้า <laughs>
<laughs> อย่างเงี้ย ไม่ได้นะครับเดี๋ยวอันนี้พอเราก็พยายามร้องหลบลิขสิทธิ์นะ <laughs> คือไม่ได้จะขายขำอะไรแบบนั้นนะครับแต่ว่า วันนี้เนี่ยเราจะมาชวนคุณผู้ฟังเนี่ยรู้จักวันกาแฟแล้วก็รู้จักกาแฟให้มากขึ้นอีกนะครับว่าพืชตัวนี้เนี่ย นอกจากเป็นเครื่องดื่มสุดฮิตแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์แปรรูปสุดฮิตอย่างที่พี่มินเขาใช้เป็นสครับแล้วเนี่ย
อือฮึ
มันมีความสำคัญหรือว่ามันมีเรื่องเล่าในมิติอื่นๆยังไงนะครับซึ่งเราก็จะมาคุยกันในวันนี้ให้มันลึกขึ้นครับพี่
ค่ะแล้วก็มาเริ่มกันก่อนด้วยการปูพื้นสั้นๆเรื่องวันกาแฟแห่งชาติกันก่อนเลยคือเดิมทีเนี่ยวันกาแฟมันเกิดขึ้นในปี 2004 ค่ะจากแคมเปญที่เริ่มโดยสมาคมกาแฟแห่งชาติซึ่งเป็นเครือข่ายของคนในธุรกิจอุตสาหกรรมกาแฟในอเมริกาเขาก็มารวมตัวกัน แล้วต่อมาเนี่ยพอมีองค์กรกาแฟนานาชาติเกิดขึ้น องค์การการค้าของคนในอุตสาหกรรมกาแฟจากหลายประเทศเขาก็ใช้วันที่1ตุลาคมเป็นวันกาแฟสากล ถามว่าทำไปเพื่ออะไรก็ในเว็บไซต์ขององค์กรกาแฟนานาชาติหรือชื่อย่อก็คือ ICO เขาก็บอกว่าทำไปเพื่อเฉลิมฉลองความหลากหลายคุณภาพแล้วก็ passion ของภาคธุรกิจการกาแฟค่ะ แล้วก็เป็นโอกาสให้คนที่รักกาแฟเนี่ยแสดงออกถึงความรักในตัวเครื่องดื่มนี้แล้วก็แสดงออกการสนับสนุนผู้ปลูกกาแฟทั่วโลกนับล้านรายด้วยค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคนเราเนี่ยไม่ได้เพิ่งจะมากินกาแฟกันในช่วงแบบ
อืม
ยุคสมัยใหม่ คือข้อมูลจากสารานุกรมบริทานิกาเนี่ยก็บอกว่ากาแฟหรือว่าภาษาอังกฤษคือ coffee เดิมทีคือเป็นพืชท้องถิ่นที่ตอนนี้เนี่ยเป็นที่ตั้งของเอธิโอเปีย ชื่อท้องถิ่นค่ะเขาก็คือคาฟา K A F F A คล้ายๆคำว่า coffee ไหม
อืม คล้ายกัน
แล้วก็ จากนั้นเนี่ยก็ค่อยๆเป็นที่บริโภคแล้วก็ปลูกในบริเวณคาบสมุทรอาระเบียในช่วงศตวรรษที่ 15 เกร็ดเล็กๆตรงนี้นะคะ ก็คือว่าจุดที่สะท้อนความรุ่งเรืองของการค้ากาแฟในยุคนั้นเนี่ยคือเมืองท่าที่ในจุดปัจจุบันเนี่ยคือประเทศเยเมน เมืองนั้นเขาชื่อว่ามอคค่าชื่อมาคุ้นๆมาเพราะก็คือชื่อของกาแฟชนิดหนึ่งที่เราเรียกกันในตอนนี้
ห้า
โอเค เมืองมอคค่าเนี่ย เขาก็มีชื่อเสียงในฐานะจุดการค้ากาแฟในยุคศตวรรษที่ 15-17 ซึ่งแม้กาแฟผสมช็อกโกแลตที่เราเรียกกันว่ามอคค่ากันเนี่ยจะมีชื่อเหมือนกัน อย่างที่บอกกันไปเมื่อกี้
อืม
แต่ก็เป็นคนละอย่างในทางรายละเอียดค่ะ ต่อมาพอถึงศตวรรษที่ 17 กาแฟเนี่ยก็ถูกค้าไปจากตอนแรกใช่ไหมเขาก็อยู่ในแอฟริกา ตอนนี้เขาก็ไปถึงยุโรปแล้ว แล้วก็เป็นที่แพร่หลายมากขึ้น จากนั้นการผลิตกาแฟที่เคยถูกจำกัดอยู่ ตรงที่แอฟริกาหรือว่าพื้นที่คาบสมุทรแถบอาระเบียตอนใต้เนี่ยเขาก็ค่อยๆขยายการผลิตไปที่เกาะชวาแล้วก็อเมริกา เกาะชวานี่ก็คือแถวๆอินโดนีเซีย
ใช่
ไปไกลมาก
ไกลมาก
จากแอฟริกาข้ามเมดิเตอร์เรเนียนไปยุโรปตอนนี้ข้ามเรียกว่าข้าม
อืม
มหาสมุทรอินเดียมหาสมุทรแปซิฟิก <laughs> ไปถึงเกาะชวาเลยแล้วก็ข้ามแบบไปถึงอเมริกาเลย
อืม
เขาก็ได้รับความนิยมมากขึ้นในศตวรรษที่ 18 คราวนี้ก็ fast forward มาถึงศตวรรษที่ 20 บราซิลค่ะกลายเป็นผู้ผลิตกาแฟรายใหญ่ของโลก ขณะที่เทคโนโลยีในการคั่วบดแล้วก็บรรจุกาแฟเนี่ยก็ค่อยๆพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ อย่างเช่นเครื่องชงกาแฟเอสเปรสโซ่ที่ทำให้ร้านกาแฟเนี่ยเสิร์ฟกาแฟได้เร็วขึ้น หรือว่าจะมีสำหรับคนที่แบบว่าอยากกินเร็วๆ ก็มีกาแฟสำเร็จรูปที่ละลายกับน้ำร้อนได้เลย หรือว่าเป็นเครื่องดื่มแบบ decaf ไม่ใช่
ดีครับ
decaf แบบว่าหวัดดีครับนะ
ดีครับ
decaf วันนี้คือมาจากคำว่า decaffeine หรือว่าเป็นกาแฟแบบที่มีคาเฟอีนต่ำหรือไม่มีคาเฟอีนเลยสำหรับคนที่เขาชอบทานกาแฟอยากเสพความเป็นกาแฟแต่ว่าไม่ได้ต้องการคาเฟอีนไม่ได้ต้องการดีด <laughs> ค่ะ
อืม อืมใช่ครับเพราะว่าบางทีเนี่ยบางวันที่ผมกินกาแฟเนี่ย
อือฮึ
คือเราต้องการคาเฟอีนจำนวนหนึ่ง แต่ว่าเราอยากกินกาแฟมากกว่านั้นแต่เรารู้แล้วว่าเรากินไม่ได้มากกว่านั้นแน่ๆเพราะว่าถ้าเรากินมากกว่านี้เราจะดีดเราจะแบกวอชิงตันดีซีวิ่งรอบเวอร์จิเนียให้ได้เนี่ย
อืม <laughs>
ก็กินกาแฟ decaf แทนนะฮะ
อะฮะ
อย่างไรก็ตามนะฮะคุณผู้ฟัง สำหรับในภาพรวมในยุคปัจจุบันที่เราท่านๆยังพอมีชีวิตที่จะทันเห็นกันอยู่ องค์กรอาหารและการเกษตรสหประชาชาติหรือว่า FAO เนี่ยระบุว่ากาแฟคือพืชที่ได้รับการบริโภคอย่างกว้างขวางชนิดหนึ่งในโลกเลยนะฮะแล้วก็เป็นหนึ่งในพืชที่ถูกค้าขายไปทั่วโลกอย่างที่พี่มิ้นเล่าเท้าความมาก็จะเห็นว่ากาแฟเนี่ยมันถูก แพร่หลายไปผ่านเส้นทางการค้าไปหลายที่ของโลกเลยนะฮะถ้าคุณผู้ฟังฟังไม่ทันนะฮะระหว่างนั้นก็เปิด Google Map ดูตามไปนะครับและนอกจากบราซิลที่เป็นพี่ใหญ่ด้านการผลิตกาแฟในทางปริมาณนะฮะ รองลงมาก็เป็นเวียดนามแล้วก็โคลัมเบียในขณะที่ผู้บริโภครายใหญ่ที่สุดนะครับถามว่าเป็นใครก็คือสหรัฐอเมริกาและสหภาพยุโรปนั่นเองครับนั่นหมายความว่าผู้ผลิตเนี่ยคือประเทศกำลังพัฒนาส่วนผู้บริโภครายใหญ่เนี่ยคือกลุ่มประเทศพัฒนาแล้วนะครับซึ่งในประเด็นนี้เนี่ยทาง FAO เขาก็ยกข้อกังวลว่าไอ้การผลิตกาแฟเนี่ยที่เห็นว่ามีกันเยอะๆเนี่ยในต้นทางในส่วนของต้นทางที่เป็นประเทศที่ปลูกแล้วส่งออกเนี่ยมันไม่ได้มีมูลค่าทางเศรษฐกิจ มากขนาดนั้นนะครับเล่ามาถึงตรงนี้เนี่ยก็อาจจะมีคำถามว่าเอ๊ะแล้วไทยเราอยู่ตรงไหนนะครับเพราะว่า เดี๋ยวนี้เนี่ยไปไหนมาไหนเราก็เห็นร้านกาแฟเต็มไปหมดจะหันไปทางไหนก็เห็นคนกินกาแฟนะฮะ ข้อมูลจากสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรในเดือนตุลาคม 2021 นะครับถึงกันยายน 2022 ก็คือประมาณปีหนึ่งเนี่ย ระบุว่าไทยผลิตกาแฟทั้งหมด 18,689 ตัน ถ้าเทียบกับผลผลิตทั้งโลกนะครับที่กระทรวงการเกษตรสหรัฐเขารายงานไว้เนี่ยทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ 7.3 ล้านตันก็จะพบว่าปริมาณที่ไทยผลิตเนี่ยจะเป็นปริมาณเพียงร้อยละ 0.25 เท่านั้นนะครับ แต่ในไทยเนี่ยเราผลิตสายพันธุ์กาแฟแบบโรบัสต้าและอาราบิก้าพอๆกันนะครับ ที่เยอะก็จะเป็นอาราบิก้าเยอะกว่านิดหน่อยที่ปลูกเยอะๆเนี่ยก็จะเป็นที่ภาคเหนือแล้วก็ภาคใต้นะครับที่ 1.3 แสนไร่แล้วก็ 9.6 หมื่นไร่ตามลำดับ คือฟังดูแล้วเนี่ยอาจจะดูเหมือนเยอะนะครับที่นาอาจจะดูสุดลูกหูลูกตาแต่ว่า ในช่วงอย่างน้อย5ปีที่ผ่านมานะครับตั้งแต่ปี 2019 ถึง 2023 เนี่ย ไทยนำเข้ากาแฟมากกว่าการส่งออกอยู่ราว1เท่าตัวเลยนะครับ
อืม
อย่างปี 2019 เนี่ยมูลค่าการนำเข้าอยู่ที่ 6,120 ล้านบาท แต่ว่าการส่งออกเนี่ยอยู่ที่ 3,070 ล้านบาท ส่วนในปี 2022 เนี่ยการนำเข้ามีมูลค่า 10,000 ล้านบาทแล้วการส่งออกเนี่ยอยู่ที่ 4,000 ล้านบาทจะเห็นว่าสูงกว่าการเท่าตัวตลอดนะครับ ถามว่าเรื่องนี้สะท้อนอะไรคือถ้าไม่ได้พูดเรื่องการเสียดุลการค้านะครับมันก็สะท้อนขนาดการบริโภคกาแฟในไทยเนี่ยว่าเยอะนะครับจน เรียกว่าผลิตในประเทศเนี่ยไม่พอ ข้อมูลจากงานวิจัยของศักรินทร์ ณ น่านนะครับอาจารย์คณะบริหารธุรกิจและศิลปศาสตร์มหาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา นำเสนอเมื่อปี 2022 นะครับระบุว่ามูลค่าตลาดในธุรกิจร้านกาแฟของไทยนะครับมีมูลค่าสูงถึง 38,000 ล้านบาท แล้วก็มีแบรนด์กาแฟทั้งรายใหญ่รายย่อยเนี่ยผุดขึ้นมาเยอะแยะเลย นอกจากนั้นนะครับยังมีการผูกการปลูกกาแฟไว้กับเรื่องของ การดูแลรักษาอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเรื่องของความยั่งยืนเรื่องของความเป็นธรรมในทางรายได้นะครับต่อคนที่ปลูกกาแฟด้วยก็ถือว่าเป็นเครื่องสะท้อนอย่างหนึ่งว่าคนไทยเนี่ย สนใจกาแฟกันเป็นสายลึกพอสมควรนะครับไม่ได้แบบว่าเอาโหกดน้ำร้อนกินกันอย่างเดียว
อืม <chuckles> ค่ะแต่ว่าเท่าที่ฟังมามันก็มีหลายอย่างที่ดูเป็นแบบเป็น trending ที่ดีเนาะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีแต่เรื่องที่ดีอย่างเดียวค่ะเพราะว่าไทยเองเนี่ยก็มีการบ้านที่ต้องพัฒนาต่อไปเหมือนกัน อย่างเช่นเรื่องของปัญหาราคาเม็ดกาแฟตกต่ำหรือว่าความสามารถในการแข่งขันกับกาแฟจากต่างประเทศบนพื้นฐานราคาเดียวกันซึ่งเรื่องนี้นะคะข้อมูลจากบทความของกรมวิชาการเกษตรเมื่อ3ปีที่แล้วปี
อืม
2563 เนี่ยเขาก็ระบุว่าราคารับซื้อของกาแฟในไทยเนี่ยสูงกว่าการนำเข้ากาแฟนอกอยู่ถึงกิโลกรัมละ 10-20 บาท ทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยก็นิยมซื้อกาแฟจากเมืองนอกมากกว่าคำถามมันอาจจะอยู่ที่ว่าเรื่องของการตลาดว่าจะทำยังไงแล้วก็การเพิ่มคุณภาพให้กับผลิตภัณฑ์ในประเทศเนี่ยจะทำยังไงได้บ้างเพื่อให้คอกาแฟเนี่ยเขาหันมาสนใจกาแฟไทยมากขึ้น
อืม
คำถามค่ะมันก็อาจจะรวมไปถึงเรื่องของความเป็นธรรมทางรายได้ให้กับผู้ปลูกกาแฟไปจนถึงคนทำกาแฟมาเสิร์ฟเราที่ปลายทางอย่างเช่นอย่างบาริสต้าเลยเรื่องนี้เนี่ยก็มีประเด็นที่น่าสนใจอยู่เพราะว่าเมื่อปีที่แล้วก็คือปี 2565 ก็มีการรวมตัวกันของบาริสต้าที่เริ่มต้นในเชียงใหม่ เป็นสหภาพบาริสต้าเลยนะซึ่งเขาก็รวมตัวกันเพื่อเรียกร้องให้มีการขึ้นค่าแรงที่แช่อยู่ที่วันละ300
อืม
บาทมานานอันนี้ก็คือเกิดขึ้นที่เรียกว่าเป็นเมืองหลวงของคาเฟ่ของประเทศไทยก็คือเชียงใหม่เนาะเขาว่าจะเจอคาเฟ่ทุก50
อืม
เมตร
<chuckles> สลับกับร้านนวด <chuckles>
โอเค อ่ะย้อนกลับมาเรื่องของวันกาแฟสากล
ครับ
ก็เป็นเรื่องจริงที่หลายคนเนี่ยก็อยากจะเริ่มต้นวันด้วยกาแฟแบบหอมๆอร่อยๆสักแก้วนึง
อืม
แต่ว่าขอให้ช่วงวันกาแฟสากลเนี่ยนะคะเป็นวันที่ได้ระลึกถึงเรื่องราวของกาแฟที่เขาไม่ได้มีแค่ประวัติศาสตร์ที่ยาวนานเท่านั้นแต่ว่ายังมีโจทย์ข้างหน้าให้มองกันอีกเยอะเลยไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของการดื่มกาแฟค่ะแต่ว่ามันเป็นเรื่องราวของคนที่มีดำรงชีวิตต่อไปได้ด้วยการปลูกกาแฟมาให้เรากินด้วย
อืม ครับ
ค่ะแล้วนี่ก็คือ EP ที่ 16 ของคุยข้ามโลกนะคะพบกับคุยข้ามโลกและเนื้อหาอื่นๆของเราได้ในพอดแคสต์ช่องทางต่างๆค่ะทั้งทาง YouTube และเว็บไซต์ voathai.com แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะก็ถ้าเกิดว่าเพิ่งตื่นมายังไม่ได้ทานกาแฟไปทานกาแฟกันด้วย <laughs> ค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ